สวัสดีครับผม Reuangkongtahวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สระบุรีนะครับ วันนี้เราไม่ต้อง ขับรถไปเองนะครับ วันนี้มีพี่แล้วก็เพื่อนนะครับ ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปแคมปิ้งนะครับ ไปกางเต็นท์ไปดูบรรยากาศ ภูเขานะครับ ที่สระบุรีแล้วเจอกันครับผม
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ รถอะไรก็ขึ้นได้หมดนะครับ ผมดูแล้ว เป็นทางลูกรังนะครับ เป็นทางลูกรังแดงนะครับ ประมาณ ห้ากิโลหกกิโลครับนะครับ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปดู มุมสูงกันนะครับ เดี๋ยวผมถามก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ ไร่ฝนเทียมเรียบร้อยนะครับ ที่สระบุรีนะครับ เดี๋ยวเราเจอ คุณลุงพอดีเลย เดี๋ยวไปคุยกับคุณลุงแป๊บหนึ่งนะครับ คุณลุงแล้วอันนี้มีไอ้นี่ไหมครับ มีเดินเดินเดิน
มี
ขึ้นเขามีอะไรไหม
เขามีครับ
อ๋อ ต้องมีคนนำทางไหมครับหรือว่ายังไง
มีครับต้องผมพาไปคนละห้าสิบบาทครับ
อ่า แล้วอย่างนี้จำกัดคนไหมว่าต้องเดินกี่คน
เรียกว่า คนเดียวร้อยหนึ่งครับ
อ๋อ ถ้าคนเดียวร้อย
เกินแล้วก็เอาคนละห้าสิบ
อ๋อ อ่า เดินเดินยากไหม
ดีดีทางดีครับ
อ๋อ ทางดีใช่ไหม
มันเป็น มันเป็น คือยังเขาทำทางไว้เดินโบราณนั่นนะ
อ๋อ
ขึ้นง่ายเดินง่าย
เวลาใช้เวลาเดินนานไหม
ไม่ไม่นานครับแป๊บเดี๋ยวเอารถไปจอดตีนเขาแล้วก็เดินขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
โอเค ได้ครับ ได้ได้ อาหารที่นี่ก็สั่งได้นะนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ใครเคยมาที่นี่แล้วบ้าง ไปเดี๋ยวเราไปหาเอาของลงเดี๋ยวเอากางเต็นท์กันก่อนนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนะครับเอาค้อนเอาอะไรมาตอกให้ดีนะครับ แต่ก็โอเคได้อยู่นะครับ
หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
ข้าว มื้อนี้เราจะทำอะไรกินดี
ก็มีหมูสามชั้นใช่ไหมก็ น้ำหมักหมูสามชั้นแล้วก็
อุ้ยเกือบ
ย่าง
เกือบมีคอนเทนต์
แล้วก็อะไรแล้วก็มีอะไรอีกกุ้ง
กุ้ง กุ้ง อ่า
กุ้งเผา
อ่า
ปลาหมึกย่างก็ปิ้งหมดแหละ
แล้วก็ไอเนี่ย
มีถ่านแล้ว
อะไรนะหุงข้าว
อืม
อืมหุงข้าวหน่อย อากาศข้างบนก็ เอ่อ ไม่ร้อนนะ ถึงแดดจะแรงแต่ว่า ลมพัดเย็นดี นั่งในร่มอย่างเงี้ยโอเคเลยหรือว่าเราจะมีไฟชีตมากาง ก็โอเคนะครับ มันจะตอกเข้าได้ไหม
ต้องลองอ่ะ
พี่เล็ก พี่เล็กว่าตอกได้ไหม
เราก็มีวิธี กลับไปเอาสว่านมาเจาะ
<laughs> ไม่ใช่ แต่ดูแล้วพื้นน่าจะ
แข็งอยู่นะ
โอ้โห
ได้ได้แต่ผมก็ได้แหละ
อืมได้ตรงนู้นผมว่าได้
มันมันดูเป็นดินดินร่วนอ่ะ ผสมหิน ถ้ามันจะตอกแล้วมันจะงอมันก็น่าจะไปโดนหินมากกว่า
ระวัง ตอนนี้รู้สึกว่าจะ หิวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ หุงข้าวนะครับแล้วก็ ทำกับข้าวทานก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ก็เวลา บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับวันนี้วัตถุดิบเราแบบโอ้โห อลังการมากนะครับ เชฟกระทะเหล็ก นี่เชฟมาจากไหนครับเนี่ย
หกกรุงพนมเปญ
กรุงพนมเปญ
เออสัปดาห์
สบายด้วย มา เดี๋ยวจะโชว์ อันนี้เราไม่มีน้ำมันนะครับไอ ไป เว้ยอร่อยแน่วะ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยอ้าวลงแล้ว
เออ พี่เล็ก ขอน้ำนิดนึง ผมไม่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักพระบิดา
โอ้โห เอา เอา
โอเคครับข้าวก็ ใช้ได้เลยสวยงาม ไม่แฉะไม่ไหม้กินไม่ได้ครับผม อุ้ย น่าทานมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนดีกว่า
สักพักเดี๋ยวคงได้อาบน้ำแล้วล่ะ
อืมเย็น
คนเยอะ
อืมคนเยอะ
ห้องน้ำสองห้องเราแย่งกัน มีผู้หญิงด้วยเรื่องละ
หมดรสชาติพอดีอ่ะ
พอดีนะ
พอดีดิใช้ได้
พอดี
คุณว่าอร่อยอ่ะ
บรรยากาศเย็นๆก็ มีแบบว่า นักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับถ่ายรูปนะครับ ก็บรรยากาศดีเลยทีเดียว นะครับ หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ ตอนนี้พระจันทร์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปปิ้งย่างกันนะ สุกไหม
ใครเดินตรงนี้ระวังนะ มันมีเสาผมอยู่
กุ้งตัวก็ใหญ่อะนะ โอ้โห ว้าว ว้าว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็มีเพื่อนๆมากางเต็นท์อยู่ประมาณสัก สองเต็นท์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ร้านอาหารนะครับ ป้าก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครจะสั่งอาหารอะไรก็สั่งได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ เราก็จะพักผ่อนกันแล้วนะครับ ก็อากาศดีครับเย็นดี ก็เดี๋ยวไว้ดูวิวพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์
สำหรับที่นี่นะครับก็จะไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ในส่วนของโทรศัพท์ก็มีสัญญาณทุกค่ายนะครับ ทุกเครือข่าย
Morning ตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วครับ ลมแรงมาก เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน เต็นท์ปลิวไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ เออ โอ้โห เหี้ย เฮ้ย เต็นท์หายไหนเต็นท์วะ โอ้ยลมโคตรแรงเลย อากาศเช้าเช้าอากาศเช้าเช้าก็ดีครับ อากาศอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับแต่ว่าลมแรงโอ้โห ลมแรงมากๆ จริงๆเขาลูกนู้นเราสามารถปีนได้นะครับ ลูกนู้น นี่ก็จะเป็นแบบว่าทุ่งหญ้านะครับ หรือว่าที่เขาเปรียบแบบว่า <coughs> ดอยแม่โถนะครับ เหมือนไหมครับ ดอยแม่โถ ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ สำหรับทริปที่ไร่ฝนเทียม สระบุรีนะครับ ก็ ลมแรงมากๆครับ โดรนที่เราเก็บภาพ insert ตอนแรกๆ footage แรกๆ เมื่อกี้ผมบินปลิวหายไปเลย อย่าง fail เลยทริปนี้ โอเคครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็คงไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับผม